สวัสดี แม่มดSARAHมาแล้วค่ะ วันนี้นะ แม่สนใจที่จะมารีวิว รีวิว ของตัวเองนะคะ เพราะว่าพลังงาน ในรีวิวที่น้องคนนี้เขาเขียนมาให้แม่มดSARAHเนี่ย เป็นพลังงานที่ ค่อนข้างที่จะตรงนะคะ คือ น้องเขียนว่ารูปถ่ายเพียงใบเดียวอ่ะ แม่สามารถบอกได้ทุกอย่าง นะคะ มันเป็นการบอกถึงพลังงานของ การถูก จดบันทึกไว้ทุกอย่าง ที่เราเคยทำมานะคะ เพราะว่าเวลาที่แม่มดเนี่ยอ่านพลังงานจะไม่ถามอะไรและห้ามเล่าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีแหล่งข้อมูลที่จดบันทึกพลังงานของคุณเอาไว้นะ คนที่ ทำอะไรมาในอดีตนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นคนดีนะ ไม่ต้องท้อ ฟ้ามีตานะคะ จะถูกจดบันทึกความดีของคุณไว้ทั้งหมด นะ เพียงแต่ผลของความดีมันอาจจะช้า แต่มันส่งผลแน่นอนนะคะ และในทางกลับกัน คนที่เคยกระทำไม่ดีไว้ในอดีต ก็จะถูกจดบันทึกไว้เช่นเดียวกัน นะคะ เพราะฉะนั้นทำไมแม่มดถึงดูพลังงานจากรูปเพียงใบเดียวได้ เพราะทุกอย่างถูกจดบันทึกไว้ในย่านความถี่หนึ่ง นะ ให้ระวังพลังงานให้ดีนะคะ ที่โบราณบอกฟ้ามีตา แม่มดบอกได้เลยว่า เรื่องจริง เจอกันคลิปต่อไปค่ะ